สวัสดีนะคะ ตอนนี้เราก็ถึงงานแล้ว เด็กๆก็กำลังขึ้นหน้านะคะ
ใช่
<coughs> สวัสดีน้อง เอ่อ อะไรแนะนำตัวหน่อย
ชื่อ สวัสดีค่ะ ชื่อน้องน้ำตาลค่ะ
น้องน้ำตาลนะคะ นี่แหละพี่น้อง ช่วงคอนเสิร์ตน้องสิร้องเพลงกัน
เบลนค่ะ
เบรินนะคะ เอาอยู่เด้อพี่น้อง นางร้องคนเดียวเลย แบบว่า entertain คนเดียวเลยนะคะ เอาอยู่ เอาหน้าเวทีอยู่ แล้วก็แบบว่า entertain คนดูแบบสุดยอดนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ผู้น้อยๆลิกจิกอยู่แล้วพี่น้อง <laughs>
แม่นค่ะ มาเห็นหน้าเวทีกับสิพูดน้อยๆแน่นอน่
ใช ตอนน้องต้องขึ้นหน้าเร็วนะคะ เพราะว่าน้องได้เต้นด้วยนะคะ
ใช่ได้เต้นด้วย
ได้เต้นช่วงคอนเสิร์ตนำแล้วก็ร้องเพลงนำพี่น้อง ก็เลยได้แต่งหน้าเร็วนะคะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าเราเริ่มทำการแสดงประมาณสามทุ่มโดยประมาณ
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็คือกำลังเอ่อลงเซรั่มใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะลง
กำลังลงเซรั่มบำรุงนะคะ
ตัวจริงกับสีน้อยๆนะคะอัน
ตัวจริงก็สิน้อยๆนะคะพี่น้อง
ในรูปมันกับสีตัวใหญ่ๆแน่
วันนี้ที่
โรงเรียนบ้านดอนนาค่ะ
โรงเรียนบ้านดอนนานะคะ มมสนะคะ ผู้ใดอยู่ไกลก็มาให้กำลังใจเด้อพี่น้อง
ได้
สอดแจ้ง วันนี้สอดแจ้งนะคะ
ค่ะ
ภูมิใจก็จะมากับน้องสองงาน มื้อนี้แล้วก็มื้ออื่น แล้วรอไปงานที่หนูพานวิเศษศิลป์นะคะ เปิดฤดูกาล ก็ไปแต่งหน้าให้เอ่อพระเอกนางเอกนะคะ อยู่ที่สำนักเพื่อนเพื่อนอาจจะเปิดวงอยู่สำนักงานล่ะพี่น้อง ท่านในหูสถานที่แบบแน่ชัดเจน ว่าจ้างเรียบร้อยแล้วนะคะ เอ่อแต่งหน้าพระเอกนางเอก วงหนูพานวิเศษศิลป์นะคะ เปิดฤดูกาล ปีนี้เพิ่นก็อาจจะจัด เพิ่นก็น่าจะจัดเต็มจัดหนักคือกันพี่น้อง ทางวงนั้น <coughs> เฮาก็ไปสู่วงเพราะว่าเราเป็นช่างฟรีแลนซ์เนาะ แล้วก็เดินสายไปวงใดจ้างเฮาก็ไป วงใดมีงานเฮาก็ไปนะคะ เอาลงเซรั่มเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเป็นขั้นตอนอะไรคะ
ขั้นตอน เดี๋ยวดูหน้าก่อน สเปคขั้นตอนอันนี้
<laughs> ทางนี้ จ๊ะเอ๋
ค่ะ
<coughs> ชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะ น้องอองฟองนะคะ อองฟองกิติยา
น้องอองฟองนะคะ อองฟองออกคอนเสิร์ตเพลงอะไรนะ
อีหลาคาเด้ง
อีหล่าขาเด้งพี่น้องเป็นเซตดาวลูกไก่สี่สาวเหรอ
จ้ะ แมนจ้ะ
สี่สาวนะคะ มีอองฟอง
สตางค์แล้วก็อายแล้วก็ไน
มีสตางค์ อายแล้วก็ไนท์นะคะ
ท์ ไนท์
เพลงห่าวๆพี่น้อง
เมื่อไรเด้
เพลงสไตล์สดใส ตอนนี้อองฟองก็ อองฟองก็ได้เต้นใช่ไหม
ใช่หนูเต้นด้วย
อองฟองก็ได้เต้นด้วยนะคะ อองฟองกับกำลังแต่งหน้า เพราะว่าถ้าคนไหนได้เต้นก็จะแต่งหน้าเร็วนะคะ
ก็สีฟ้าหน่อยนะคะ
ก็สีฟ้าหน่อย ตอนนี้ก็อีหยังบัดนี้
ตอนฟิวแห้ง
ก็บ่บอกเนี่ยก็ไม่บอกไม่กล่าวไม่เตือนก่อน เราก็ตกใจ เรานึกว่ามันน็อกไง เออนะคะ
จังว่าโอ้ยแม่คือเซ็กซี่แท้
น้องอองฟอง น้องอองฟองก็พร้อมแล้ว
โอ้โห
มองไว้ปลั๊กไฟเพิ่น
นี่แหละพี่น้อง ถึงงานเราก็จะมาเตรียมของแบบนี้ แล้วก็เริ่มแต่งหน้าแบบนี้นะคะ นี่แหละชีวิตหมอลำ ชีวิตหมอลำ ชีวิตศิลปินบ่แม่นสำบายเด้พี่น้อง ต้องแบบนี้ล่ะ
ชีวิตหมอลำมีกรรมบ่สิ้น
เพื่อนน่ะพี่น้อง เพิ่นหาวเด้ เพิ่นเซาไข้ <laughs>
ตอนขายหนูนอนก้มอยู่เลยค่ะ
ตอนไข้นอนซมเด้พี่น้อง ตอนนี้เพิ่นเซาไข้แล้ว เพิ่นก็เลยแบบว่า มีแรง
สลาสะลืม
อืม
อ้าว หมดแล้วฟอง
ว่ามันหมดไม่งั้นจะบอกแล้ว
หึ
กำลังสิ อั่น
นี่จบไม่ได้
<coughs> นี่นะคะ บรรยากาศหลังเวที อันนี้เราก็อยู่หลังเวทีแล้วก็แบบห่างพร้อม <laughs> เพราะว่า
ไก่
วันนี้ไม่ได้กางเต็นท์นะคะ วันนี้อยู่ใต้อาคารนะคะ
สถานที่มัน
สถานที่มันโอเคเลยเนาะ แล้วก็ใกล้ห้องน้ำนำเด้พี่น้อง ห้องน้ำอยู่ทางหลังพอดีเลย
แม่นค่ะแบบ
ใกล้ห้องน้ำแล้วก็ใกล้เวทีนิดหนึ่ง เวทีก็ใกล้อยู่จักหน่อย แล่นเอาเด้อเด็กน้อย ภูมิใจก็เตรียมของรอนะคะ โอ้โฮ เทคนิคการกดรองพื้น วะ วะวะวะ
ที่หนึ่งเลยค่ะ
มันก็สิมีขั้นตอนของไผของมัน คันแต่งเองก็สิรู้ รู้สาวเจ้าของหั้นนะ คันคนเคยแต่งเอง
แม่นค่ะ
แค่ข้าบกตาสีดำจิ้มผิดอัน
<laughs> จิ้มผิดอัน <coughs>
สวัสดีค่ะวันนี้อยู่กับ Beauty Blogger ชาลีนะคะใช่ค่ะ
บิวตี้บล็อกเกอร์ ความสดใสความน่ารักของเด็กๆนะคะ เก่งเด้พี่น้อง คันร้องเพลงเดียวได้นี่ อ่า เป็นเซตเด็กน้อยเนี่ย ถ้าร้องเพลงเดียวเอาเพลงเดียวอยู่เนี่ยก็คือเก่งนะคะ เพราะว่า entertain คนเบิ่งอิหยังแบบ
ค่ะ
อ้าว ครูฝึกมาทวงอะไรเนี่ย
มาหักเงินค่ะ
มาหักเงินเหรอ ครูฝึกมาหักเงินแล้วอ่ะ ค่าตัวจั่งใดสิ อั่น ยังบัดเนี่ย
ขึ้นค่ะ
เพลงโชว์
เพลงโชว์ขึ้นค่ะ
บอกตรง
ไม่ได้ขึ้น
เบิร์น
เหมือนหนูลอง
เบิร์นหนูร้องค่ะ
ท่านบอกว่า ท่านก็ได้ค่ะ
มีสูตรบอ
มีค่ะเอาสีม่วงอะเนาะค่ะ มีค่ะ
ชุดถ้าไม่ได้ขึ้นเพลงไหนก็เอามาเด้
ค่ะหนูเอามา
ไม่ไม่ได้ไม่ให้เอาไม่ให้เอาไว้เด้เอาเอามาเฉพาะชุดเจ้าของในคืน
หนูเอา เอามาตามที่หนูเต้นอยู่
บ่กล้าเจอ
เต้นค่ะ
อีหลาคาเดา
มีค่ะ
ห้อยกอด
เต้นค่ะ มี
สาวเหล่
ซาแหลมีค่ะ
เพลงแม่
เพลงแม่มีค่ะ
สินชัย
สินชัยมีค่ะ
ลำเพลิน
ลำเพลินมีค่ะ
สรุปทุกเพลง
ได้ขึ้นอยู่ใช่ไหมลำเพลิน
มีทุกเพลง
สรุปแบบว่า <coughs> ทุกเพลงใช่ไหม
แต่ว่าอันชุดลำเพลินหนูเอาให้พี่อันนั้นยืม
ก็บ่ต้องขึ้น
โอเคจ้ะ
เอาไม่ถามหนูเหรอคะ
จะขึ้นเพลงอะไรเนี่ย
ไม่ถามหนูเหรอคะ
ค่ะเพลงโชว์ค่ะแล้วก็
ชื่ออะไรนะ
อองฟอง
อองฟอง
เดี๋ยวหนูเบิ่งก่อน
บูชาครู
เพลง
ไปเอาชุดมาแล้วบ่นี่
แมนจ้ะ
ค่ะ บูชาคู่มึงเต้นอยู่บ่ฟ้อง
เอ้า
บูชาครู
เต้น
ก็เต้นสิ
เพลงโชว์
นี่แหละพี่น้อง
ฮะ
อ่านก่อน บอกตรงจ้ะ
บอกตรง
เบิร์น
เบิร์น
ก็เริ่มเกลี่ย
บ้าเมีย
บาเมีย
สาวแหล่
ตอนนี้ก็กำลังเกลี่ย
สาวแหล่
ห้อยกอดจ้ะ
ห้อยกอด
จุดเทียน
เพลงแม่
แล้วก็เพลงแม่จ้ะแล้วก็ลำเพลิน ลำเพลินหนูบ่มี
สินใส่
สินชัยมีจ้ะ
ลำเพลินหนูได้เอาชุดมาไหม
ไม่มี
ยิ้มหน่อย
แล้วหนูสิเอาพวกนี้ขึ้นอยู่อันมันเศษมัน
ยิ้มหน่อย เอียงเกาะ น้ำตาล
ค่ะ
ยิ้ม เออ
จัง
คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้แหละเด้อพี่น้องเด้อฝากติดตามช่องภูมิใจ Make Up Official ด้วยนะครับ